กลัวเปล่าตินไม่กลัวก็ลง
เฮ้ยลงไหนเนี่ย
นี่ไงคนจริง
โอ้โหลงไปตายดิไม่มีของ
เนี่ย เฮ้ยอีกสักรอบไปเลยไป
โอ้โหนี่ไม่เคยเล่นกันเลย
ขอรอบนี้รอบท้าย ขอรอบกันรอบนี้รอบเดียว โอ้นี่ลงประจำอ่ะนี่วันแมนตรงเนี้ย
นี่มันลงไปแล้วมันไม่มีของไม่มียามันเลยไม่หนุก ต้องไปลงเมือง
เฮ้ย เราไม่ได้ลงมาเอาของเราลงมาเอาคน
โอ้ยเอ้ยลงมาเอาคนกูตาย
ว้าว เหี้ยกูตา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 ย ไปไหนมีอีกตัวนึง
ถอยถอยถอย
นี่ไม่ซ้ำนะ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ปล่อยเก็บทีเดียวให้หมดเลยตัว ไอ้ตัวนี้ยิงนึกว่าจะน็อก หายอีกสองตัวมันลงมาพร้อมกันหมดเลยที่เนี้ย
ไม่ลงไปสามแล้ว
เอาเหรอ
เออซ้ำเลยดิมันในนี่เพื่อนมันหนีไปที่อื่น
โอ้โห
เพื่อนมันไปที่อื่น
เออแม่ง จะได้
ถ้ามันลงมาเราต้องเข้าข้างในอะ เอ๊ะไม่ใช่มันนี่ เฮ้ยใช่ใช่
เฮ้ยบันไดปะ
ใช่ใช่ใช่ เฮียกูไม่แง่นยิงกับมึงหรอกคุยไปดีกว่า อะไร ฮะ ไม่ลงแล้วกูเหลือสองคน บอกเขาแคนที เออวอยกไม่มีคน
เฮียแม่งน่าเอา เฮ้ยเฮีย อันแน่มึงเหลี่ยมหน้า
เฮ้ยแน่จริงมันก็ลงมาดิคุย
สองตัวเลยนี่หว่า โอ้โหยัดเท่เดี๋ยวมึงให้มันซ้ำเลยซ้ำเลยเดี๋ยวกูลงไปบนหัวมึง
ให้มันซ้ำเลยให้มันซ้ำเลย
เฮ้ยมันต้องลงแล้วคนหนึ่ง มันลงมาแล้วปะ ไม่ใช่มันไม่ซ้ำกันฉุบก็ได้ เหมือนอยู่ข้างบนนี้เลย
อือฮึ
กระสุนหมดว่ะกระสุนไม่มีเหลือละ
ติดมีอยู่ สุดเลย
เดี๋ยวนั่นแหละ
อุ้ย
เฮ้ยลงมาลงมา
เออเดี๋ยวเล่นให้
สวย ข้างนอกข้างนอกตัวหนึ่งหรือเปล่าวะ
ลงมาก็ตายอยู่ดีอะมาดิ
สวย เฮ้ยมาอีกคนนึง
ชุบก่อนทันอยู่
เติมยาแป๊บ หุ่นแล้วจ้ะ
เหลี่ยมหมอลงมาแล้วเหลี่ยมหมอ ยังอยู่ข้างบนอยู่ตัวนั้น
ใช่แล้ว มีรถมามีรถมา นี่ดักรอ แล้วไม่โดนคนอื่นยิงเหรอวะ
มันโดนข้างบนยิง
อะไรตีนกำลังลง เฮ้ยไม่โดนยิงมันโดนยิง ไอ้ข้างบนเหมือนจะตายนะ
อือฮึ
เป็นระวังระวังขวา
ไม่มีเหลือซ้ายละ ดูประตูนู้นไหมเดี๋ยวตินดูนี่
ไม่โดนได้
เดี๋ยวมันก็ต้องลงมามันไม่มีกระสุนลงมาแล้วหนึ่ง พี่ลงมาแล้วตัวหนึ่ง ลง
ไปตีแม่งเลย
มันก็ลงมาสี่สัตว์
มันโดนเคาะอยู่เนี่ยข้างบน
เยี่ยเหลี่ยม ลงมาสิหวาลงมาสิหวาลงมาสิหวา พี่ดีค่ะ มาแล้วมาดูครับผม ผมเป็นเจ้าไรแดด
อยู่กับกูไปยาวๆเพื่อน เฮ้ยลงมาแล้ว
ลงมาน็อกหรอ ลงมาน็อกหรอไม่เหล็กตวง
หมดปะ
ติงขอวัดแม่งได้ไหมไม่ไหววะงุนงิด ตายซะแค่นั้นแหละจบ โถ่เอ้ย ยื้อให้เหนื่อยใจ เรามีรถด้วยมีของด้วย
มีคนอยู่ตรงนี้
เออเห็นละ
Watch out!
ขาดอะไรปะ
ไม่ขาดไม่ขาด ไอ้สัตว์
มีบักกี้มาดิ
เฮ้ยบักกี้มา
น็อกสองน็อกสอง
บักกี้ใช่ปะ
ว้าเอใช่
มีคนหนึ่งอยู่ต้นนี้
Watch out!
ตายยังไงก็ตายลูกนี้ มีปะ
นี่ตรงนี้คนหนึ่ง
Watch out!
เจ็บเจ็บเข้าหัวไป แล้ว
Watch out!
มันไม่น่าโผล่มาเล่นละ
นี่มีรถ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าน็อกนะมีรถจิ๊บอยู่นะ
โดนคนอื่นโดนคนอื่น
เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้ขอไม้อีกทีปั๊มยาเสร็จอะ
โดนไกลๆยิง ตรงนี้ตรงนี้ตรงต้นไม้นี้ ไอ้เหี้ยต้นไม้ไหนวะต้นไม้นี้ต้นไม้นี้
Watch out!
เอามันขึ้นไปข้างบนละ
มองมาทางตีนแล้วตีนเล่น
ต้นไม้เนี่ยก่อนอันนี้ที่มันอยู่นะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ขึ้นไปละเนี่ย
ตอนมันขึ้นไปโดนคนอื่นฆ่าแล้วนะ โดนคนอื่นฆ่าเดี๋ยวดิไปเก็บหมวกก่อนหมวกไม่มีแล้ว เฮ้ยเหี้ย มีคนมาที่นี่ แล้วนะเดี๋ยวขอฆ่านี่ก่อน
โอเคมันล้มไปหนึ่งละ
ไม่ช่วยนะ
ต้นไม้สโมกดิ
นะเห็นแล้ว
ซ้ำไปหนึ่ง
โดนไปหนึ่งดอก
ล้มไปหนึ่ง
โอเคซ้ำให้ เดี๋ยวดอกเดียว มันหันหลบฝั่งดีไปแล้ว
เพื่อนมันโบกอยู่ข้างบน
เฮ้ยหลังมาปะ
หมด
โอ้โห
มีไหน
มันมาที่นี่ปะวะ
ใช่ใช่ใช่ มาเล่นฝั่งตินได้นะตินคอได้
โอเค มันชน
ต้องถอยมาเล่นมุมติน
เย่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  มันมีสองตัวตินอ้อมอ้อมไปยิงมันได้นะ
อ่า ไม่ได้เอารถมาแล้วดิ
โอเคโอเค
เดินมาช่วยละ เหลือตัวซ้ายปะ
เดี๋ยวเนี่ยสองตัวเนี้ยเหลืออยู่แค่ตรงนี้แล้วเน็ตได้เลย
โอเค ได้ เน็ตได้ใช่ปะ
เน็ตได้เน็ตได้
ฟางเยมโลน่ะเหรอ
อยู่ตรงฟางอ่ะใช่ใช่ตรงฟาร์มใกล้ๆเนี่ย ฟาร์มที่มีกล่องอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เต็ม
อ่ะหมดละ เฮ้ยยังมีอีกตัวหนึ่ง น่าจะอยู่แถวนี้แหละมั้งที่ไม่ชัวร์ว่ะเดี๋ยวได้ปีน
อ๋อนี่
ไม่ชัวร์ว่ะ
เดี๋ยวเอารถขับไปให้ จินได้ยินแถวนี้ ไอ้เหี้ยข้างบนแม่งเจาะล้อไอ้สัตว์เด้
โอ้ยเหี้ยข้างบน ไปเอาข้างบนฮะ
ข้างบนตายละ
โอเค
เดี๋ยวปิดขอบวงก่อนแล้วกันตัวท้าย อันแน่
ไข่ปลา
มัน
ใกล้ๆแล้วงั้นนะ
อ๋อรู้ละ
เฮ้ย หมด
เหลือข้างบนละ ต้นไม้นี้ดิตัวหนึ่ง
กระสุนหมดแล้ว
นี่ก็เหลือแต่ M7 ว่ะ
เฮ้ยมีคนวิ่งมาคนนึงต้นไม้นี้ เฮ้ยเฮีย
มันสวนปะ
เจ็บมากละ
Watch out!
ใช่มันเจ็บ ไว้
เฮ้ย เฮ้ย มันมีตัวชิดแล้วใช่ป่ะตัวหนึ่ง
ไม่มีไกลๆเลยที่ได้ยิงน็อกไปอ่ะ
ตอนนั้นชุบได้นี่
ตัวที่ตินยิงนั่นแหละ ตรงที่ตินยิงนั่นแหละที่ได้ยิงน็อกไป
คานเข้ามาได้ปะ
กระสุนไม่เหลือละไม่ข้างนอกชุบได้อยู่ กระสุนไม่เหลือละ เฮียของเรายิงไม่ได้แล้ว อือ
ไม่ได้
อือ โนหนึ่งดิโดนแม่งไปชุดเดียวยิงมันเกือบตายแล้วชุดหลังยิงไม่โดนเลยคูณสี่อ่ะ รถใช้ไม่ได้ไอ้นั่นไงวิ่งอยู่
ไม่ได้ไม่ได้รถไอ้ รถแม่งเจาะยาง
พังหมดเลยเหรอขับไม่ได้แล้วเหรอ
นะฮะ
วิ่งไปนี่เสี่ยงมาก เหลือสี่คน
เฮ้ยต้องวัดวะ วัดวารามอะ
สองตัวเลย
กูแล้วกูเหลือแต่ M7 ไอ้เหี้ย คุย
ไอ้เหี้ยมันใช้ปืนอะไรยิงวะ
DP
ใช่ DP มันยังเล่นเมื่อกี้แม่งก็ DP ที่โดนยิงอ่ะ
เยอะ แม่งคุณตี้ด้วยเนี่ยมันน็อกละ มันมากรอบนี้มันอยู่18 คิวมั้ง ยิงไป18ละ โอ้ถ้าเหลือ M4 นะได้วัดเลยไหมแค่ช็อตเมื่อกี้